สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการจ่าโกเก็บข่าวพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดจุกกระเชอ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี วัดจุกกระเชอแห่งนี้ก็ถ้าเมื่อหลายปีก่อนนี้ท่านคงจะรู้จัก นะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังคือหลวงพ่อเริ่ม ปรโม ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะครับ ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่จัดสร้างวัตถุมงคลโดดเด่นของทางจังหวัดชลบุรี ในครั้งนี้ทางวัดจุกกระเชอนะครับโดยท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านพระอธิการจารึกสัญญโต นะครับท่านมีดำริที่จะดำเนินการจัดสร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อเริ่ม นะครับองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก 9 เมตร สูง 11 เมตร นะครับ ท่านจึงได้ดำเนินการ จัดงานประกวดพระขึ้นในวัน
ร่วมทำบุญต่อยอดต่อบุญนะโยมนะเราอยากร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาของเรา
ที่ 12-13 พฤศจิกายน 65 นี้นะครับนะฮะ
แบงค์20แล้วก็ผูกติดกับพระแดงนะโยมนะผู้มีจิตศรัทธา
ก็ เดี๋ยวรายละเอียดของการ จัดงานประกวดพระ
เป็น1 บาท5 บาท 10บาทแล้วก็วางอธิษฐานเพื่อเป็นรากฐานรากฐานชีวิตการงานการเงินครอบครัวความรักของเราจะได้มั่นคงแข็งแรงทำธุรกิจทำมาค้าขาย
อะไรจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะไป เรียนสอบถามกับ ท่านพระอธิการจารึกท่านเจ้าอาวาสวัดจุกกระเชอ ในช่วงโอกาสต่อไปครับ
ก็จะได้มั่นคงแข็งแรงร่วมทำบุญ100 บาท
วัดจุกกระเชอตั้งอยู่ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ในอดีตเป็นที่อยู่อาศัยของคนอาชีพตัดยางทำน้ำมันและทำไม้ ตั้งอยู่กลางดงใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองบางละมุง ในสมัยนั้นมีบ้านเรือนอยู่อาศัยเพียง15หลังคาเรือน ต่อมามีพระธุดงค์โดยการนำของหลวงพ่อทอง ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดระยอง ผ่านมาบ้านจุกกระเชอแห่งนี้ท่านจะไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรีและพระแท่นดงรังกาญจนบุรี เสร็จแล้วท่านกลับมาถึงหมู่บ้านจุกกระเชอเป็นวันเข้าพรรษาพอดีญาติโยมจึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ โดยช่วยกันทำที่พักชั่วคราวให้กับท่าน เมื่อออกพรรษาแล้วญาติโยมทั้งหลายจึงทำการทอดกฐินท่านรับกฐินแล้วจึงเดินทางกลับไประยอง ภายหลังหลวงพ่อทองได้เดินทางกลับมาจุกกระเชออีกครั้ง ได้ลงมือสร้างวัดและจำพรรษาอยู่ถึง2 พรรษา วัดแห่งนี้บางปีก็มีพระจำพรรษาบางปีก็ไม่มี จนเวลาล่วงเลยมานานพอสมควร ได้มีพระเข้ามาจำพรรษาอยู่เป็นประจำและกลายเป็นวัดที่มีคนรู้จักดังเช่นปัจจุบันนี้ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าวาดวัดจุกกระเชอนะครับท่านพระอาจารย์จารึกสัญญาโตนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยหรือสอบถามท่านพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของพระอาจารย์แล้วก็ประวัติของการ จัดสร้างวัตถุมงคลรูปเหมือนของหลวงพ่อเริ่มองค์ใหญ่ นะครับแล้วก็เรื่องของการจัดงานประกวดพระอะไรต่างๆนะครับนะฮะกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเจริญพรคุณโยม
ครับ ไม่ทราบอาจารย์ เป็นเจ้าวาดที่วัดนี้มานานกี่ปีแล้วครับ
ก็พ.ศ. 2547เป็นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด
ครับ
แต่เดิมทีเนี่ยสมัยเด็กๆฉันก็มาเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่2 พรรษา
ครับ
ชาติตระกูลปู่ย่าตายายก็มาทำบุญที่นี่หมด
ครับ
โยมพ่อก็บวชที่นี่
ครับ
นะโยมพ่อบวชอยู่ที่นี่แล้วก็พอครบอายุ20ก็มีความเลื่อมใสมีความศรัทธา
ครับ
เริ่มแรกเดิมทีก็ตามภาษาพื้นเพประเพณีเราก็ต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
นะพออยู่ไปอยู่มาก็เกิดความเลื่อมใสวัดเกิดความเลื่อมใสในตัวหลวงปู่
ครับ
นะก็ คิดจะบวชก็เพื่อช่วยเหลืออย่างเดียว
ครับ
มันไม่ได้คิดเป็นเจ้าวาดอย่างไรนะ
ครับขอแล้วอาจารย์เกิดปีพศไหนครับ
พ.ศ. 214
อ๋อ2514ตอนนี้อายุอาจารย์ก็เท่าไหร่ครับอาจารย์
51
อ๋อ51แล้วนะครับอาจารย์ครับทีนี้
51นะ
อาจารย์มีความคิดยังไงที่ถึงได้จัดสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อเริ่มองค์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามาก
ครับ
โดยได้ความศรัทธาเลื่อมใสมากนะได้เรียกเพราะเลยเนี่ยอย่างศิษยานุศิษย์อย่างจะเป็นลูกหลานก็ดีเป็นลูกศิษย์ก็ตาม
ครับ
ศิษยานุศิษย์เนี่ยก็ได้มีความเลื่อมใสศรัทธาในด้านวัตถุมงคล
ครับ
นะเดิมทีเนี่ยมีความเลื่อมใสในความ ในตัวหลวงปู่อยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นพระใจดีเป็นพระมีเมตตา
ครับ
นะพอท่านมาออกวัตถุมงคล ลูกศิษย์ลูกหาได้นำสมัยก่อนก็จะไปประเทศนอกไปซาอุ นะหลวงปู่ก็ไม่มีใดให้ก็เอารูปท่านไปเป็นที่ระลึก
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเป็นวัตถุมงคลเป็นคิดจะเป็นของที่ระลึกเฉยๆนะก็เกิดบุญบารมีนะไปแล้วลูกศิษย์เนี่ยนะได้เกิดอุบัติเหตุนะรถนี่ยับเลยแต่ไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อครับ ครับ
นะก็เริ่มมามีความเลื่อมใสความศรัทธาในด้านวัตถุมงคลของท่าน
ครับ ครับ
นะ
ที่อาจารย์บวชเนี่ยทันหลวงปู่ไหมครับที่หลวงปู่ยังอยู่ไหม
ท่าน หลวงปู่เนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
ฉันเนี่ยมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหลวงปู่เลย
อ๋อหมายว่า
หลวงปู่จำวัดอยู่ตรงนี้
ครับ
นะฉันนี่พาไปเข้าห้องน้ำไปอยู่โรงพยาบาลด้วยกันเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมด
เหมือนศิษย์ใกล้ชิดเลยพูดง่ายๆอ๋อครับครับครับ
เหมือนศิษย์กระชิดนะส่งน้ำให้ท่านเลยแคะขี้หูขี้ฟันทั้งหมดเลยนะดูแลมาท่านมาทั้งหมดเลย
อ๋อ อนุโมทนาอนุโมทนา อ๋อครับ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  ทีนี้ทราบว่าทางวัดเนี่ยจะจัดงานประกวดพระ ในวันที่ 12-13 พฤศจิกายนเนี่ยครับ
ครับครับ
ครับอาจารย์มีความคิดยังไงหรือมีจุดประสงค์อะไรยังไงครับอาจารย์
ก็หลักๆเลยนะการที่เราประกวดวัตถุมงคลเนี่ยก็หมายว่าเราจะได้สืบสานตำนานไทย
ครับ
นะว่าให้ลูกเด็กเล็กแดงนะรู้จักวัตถุมงคล
ครับ
ว่าเป็นของเกจิตรงไหนอยู่จังหวัดไหน
ครับ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยที่เรามาประกวดที่วัดเราเนี่ยหมายว่าคือให้ นะสาธุชนน่ะได้เกิดความเลื่อมใสเกิดความศรัทธาวัดเรายิ่งยิ่งขึ้นไปหลวงปู่เรายิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
เดิมทีมีความเลื่อมใสมีความศรัทธาอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
นะ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยก็อยากนำปัจจัยส่วนหนึ่งที่เหลือจากงานจัดงานประกวดพระเครื่องเนี่ยก็มาหล่อรูปหล่อองค์ใหญ่ของหลวงปู่เพื่อลูกศิษย์เนี่ยได้กราบได้ไหว้
ครับ ครับทราบว่าจะให้เด่นเป็นสง่าเลยขนาดสักเท่าไหร่ครับอาจารย์
หน้าตัก9นิ้ว
9 เมตร
นะ 9 เมตรขอโทษทีหน้าตัก9เมตรสูง11เมตร
5 เมตรครับครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอใหญ่พอแต่ว่าองค์ท่านแล้วแท่นอี่ก
อันนี้แค่องค์ท่านนะ แต แท่นอีกเนี่ยอีก 9เมตร
ครับ อ๋อ
ตัวแท่นเนี่ยสูง 9เมตร
สูงจากพื้นไปอีก9เมตรก็น่าจะพอๆกับหลวงปู่ทิม
ครับ หน้าพอๆกัน
ใกล้ๆเคียงกันกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับ ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนสถานที่ประดิษฐานอะไรเนี่ยอาจารย์ก็วางไว้เรียบร้อยอยู่ในวัดเนี่ยนะครับ
ได้วางแผนทั้งหมดแล้วอันนี้แค่รอเวลาอย่างเดียวรอเวลาแต่รอปัจจัยที่พร้อม
อ๋อ อ๋อครับ ครับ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 นะฮะครับเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่นะฮะนี่คือจุดประสงค์ต่างๆที่อาจารย์ได้แจ้งให้พวกเราได้ทราบเพราะฉะนั้นอยากจะให้อาจารย์ กล่าวเชิญชวนแล้วก็ให้พร สาธุชนที่ดูรายการนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับก็โมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยมโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์นะที่สำคัญเลยนะกับพวกนะทีมงานพระเครื่องที่มีใจรักนะพระเกจิอาจารย์โดยเฉพาะมีใจเลื่อมใสมีใจศรัทธากับหลวงปู่เริ่มนะให้มาร่วมงานกันเยอะๆให้มาร่วมงานกันมากๆนะปัจจัยส่วนนี้คนจัดไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวนะถวายให้วัดทั้งหมดเลย
ครับครับ
นะวัตถุประสงค์หลักๆเพื่อจะมาหล่อนะหลวงปู่องค์ใหญ่ให้พวกเรานั้นได้กราบได้ไหว้เป็นสง่านะกับวัดยุกเชอแล้วก็เป็นสง่ากับองค์หลวงปู่เอง
ครับ
นะครับ
ครับแล้วหลวงพ่อมอบหมายให้ฆราวาส ท่านใดบ้างที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานประกวดพระในครั้งนี้ครับ
หัวเรือใหญ่ก็จะเป็นประธานประธานก็จะเป็นท่านสนธยาคุณปลื้ม
ครับผมครับ
นะอันนี้คือที่ประธานใหญ่
ครับครับครับ
นะแต่บริหารดำเนินงานเนี่ยก็จะมีนะท่านรองหน่อย
ครับครับ
นะก็น้องเขต
ครับครับแล้วก็
น้องไม้
ครับ
น้องไผ่แล้วก็คุณโสภา
พี่กุย อ๋อครับผม
นะหรือว่าคุณกุยของเราที่เรารู้จัก
ครับ ครับครับครับ
นะเป็นหัวเรือหลักเลยนี่หัวเรือหลักเลยที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยแล้วก็อีกหลายคนหลายท่านศิษยานุศิษย์เฉพาะเสแหลมก็สนับสนุนอยู่ด้านหลัง
ครับ อ๋อครับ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 ก็ขอให้หลวงพ่อได้อวยพรให้กับผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านครับผม
นะ ครับโมทนาสาธุนะคุณโยมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังก็ดีนะได้ทราบข่าวก่อนหน้านี้ก็ดีได้ทราบข่าวก่อนทีหลังก็ตามขอให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจงพบแต่ความเจริญเดินทางเข้าคาดปลอดภัยขอให้บารมีหลวงพ่อเริ่มบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปปกปักรักษาให้ลูกหลานให้มีอยู่มีกินให้ถึงที่ถึงถิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งปวงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุดท้ายก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกท่านนะโยมนะสาธุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับครับสาธุขอบพระคุณมากครับครับสาธุครับ หลวงพ่อเริ่มปรโมอดีตเจ้าอาวาสวัดจุกกระเชอตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่ง แห่งภาคตะวันออกชายฝั่งทะเล และเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนชาวชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ทั้งด้านวัดปฏิบัติและพุทธาคม โดยเฉพาะทางด้านวัตถุมงคลที่ท่านได้จัดสร้างและปลุกเสก ล้วนได้รับความนิยมจากนักสะสมพระเครื่อง และผู้นำไปสักการะบูชา ต่างเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพระกริ่งปรโม หลวงพ่อเริ่มท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2538 รวมสิริอายุ 90 ปี 12 วัน พรรษาที่ 70
ครับท่านผู้ชมครับที่เห็นด้านหลังนี่เป็นหุ่น นะครับซึ่งเขาทำเป็น หุ่นที่จะจัดสร้างหลวงพ่อเริ่มองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก9 เมตรดังที่หลวงพ่อพระอาจารย์ท่านบอกสูง11 เมตรนะครับอันนี้เฉพาะตัวเฉพาะหน้าตักนะครับส่วนตั้งแต่หัวไหล่แล้วก็เศียรเนี่ยตอนนี้เอาไปไว้ตรงด้านหน้าตรงโน้นหมดแล้วที่ ท่านผู้ชมได้เห็นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนั้นคือเป็นส่วนเศียรแล้วก็ส่วนหัวไหล่นะครับนะฮะเห็นว่าจะมีการเททองหล่อระยะที่2ในประมาณสัก ปลายปีนี้นะครับประมาณปลายปีนี้นะครับแล้วก็กำหนดวันอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอาจจะแจ้งให้ท่าน ผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีพิธีการอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับนะฮะ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เราอยู่กับคณะกรรมการที่จะจัดงานนิทรรศการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องที่วัดจุกกระเชอแห่งนี้ในวันที่ 12-13 พฤศจิกายนท่านผู้นี้ก็คือคุณหน่อยศรีราชาหรือคุณคมสันชันชัยวรวิทย์ ประธานกรรมการบริหารสมาคมพระนิยมพระเครื่องพระบูชาไทย จังหวัดชลบุรีเขต1นะครับ อันนี้ก็คือคุณเขตจุกกระเชอซึ่งจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานประกวดพระอันนี้พี่เล็กศรีราชานะครับนะนี่ทางคุณกุยจุกกระเชอนี่น้องไม้จุกกระเชอและ น้องไผ่จุกกระเชอแล้วก็ทุกท่านนี่ก็จะเป็น ผู้ที่จะดำเนินการจัดงานประกวดพระของวัดจุกกระเชอแห่งนี้ ทางด้านพี่หน่อยศรีราชาถึงว่าเป็นผู้ประสานงานที่มีอะไรจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในวงการพระเครื่องครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่โกวิทนะครับแล้วก็ทีมงานตลอดจนพี่นีนะครับที่วันนี้ได้เสียเวลาสละเวลามาดูสถานที่นะครับ ผมเองก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกพยัพนะครับให้ดูแลพื้นที่จังหวัดชลบุรีเขต1นะครับ ได้รับคำร้องขอนะครับจากน้องเขตนะครับและน้องกุยนะครับซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับว่าทางวัดจุกเชอนั้นมีความประสงค์อยากจะจัดงานประกวดพระเครื่อง ระดับประเทศนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับใน รู้จักวัดจุกเชอมากขึ้นนะครับ ซึ่งในปีนี้ทางวัดจุกเชอเนี่ยก็มีโครงการที่จะทำ รูป เหมือนหลวงพ่อเริ่มองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับก็เลยอยากจะจัดงานประกวดพระเครื่องขึ้นในครั้งนี้นะครับ ผมเองก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องวงการพระเครื่อง ทั้งในและนอกนะครับ สละเวลามาร่วมงานกันนะครับก็ขอฝากไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่หน่อยครับ นี่ก็คือคุณเขต นะครับคุณเขตจุกกระเชอคุณเขตมีอะไรที่จะเชิญชวนเพื่อนๆในแวดวงพระเครื่องพวกเรานะครับ
ก็ งานนี้งานบุญครับ ขอความร่วมมือพี่น้องวงการพระเครื่องที่รัก ในตัวผมแล้วก็พี่หน่อยศรีราชาแล้วก็ สมาคมพระเครื่อง ช่วยกันมางานนี้เยอะๆนะครับ งานบุญ เงินเงินทองทองเข้าวัดหมดครับ
ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดเพื่อที่จะช่วยจัดสร้างหลวงพ่อเริ่มองค์ใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เข้าวัดหมดครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
งบจัดสร้างหลวงพ่อเริ่มเท่าไหร่ครับคุณเขต
20 ล้านครับ
20 ล้าน
ครับ
ครับ
ขอความร่วมมือด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็เป็นนั้นว่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆในแวดวงพระเครื่องก็ดีหรือนอกแวดวงพระเครื่องก็ดีหรือท่านผู้มีเกียรติที่ได้รายการนี้ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อพระอาจารย์จารึกเจ้าวาดจะช่วย เป็นบริจาคเป็นเรื่องสปอนเซอร์หรืออะไรต่างๆก็ดีนะครับเราช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อที่จะให้งานนี้สำเร็จแล้วร่วมกันได้ดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กับท่านเลขานุการสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เรารู้จักกันในนามของคุณนีสะพานใหม่วันนี้มาดูสถานที่การจัดงานประกวดพระที่วัดจุกกระเชอนะครับก็อยากจะให้ เลขานุการได้แนะนำอะไรตรงนี้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องคนจะขอจัดงานประกวดพระอะไรต่างๆพวกนี้นะครับขอแล้วจะต้องจองวันจะต้องยื่นบัตรอะไรต่างๆท่านเลขาเอาเลยครับ
ครับผมก็อยากจะขอแนะนำ ชมรมต่างๆหรือสมาคมที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆที่ขึ้นกับองค์กรสมาคมใหญ่เราเนี่ยอยากจะขอทุกท่านเนี่ย ช่วยปฏิบัติกันก็คือเซ็นเอกสารยื่นหนังสือจองวันอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็
ครับ
ถามยื่นได้ที่คุณแป๋วว่าจะกี่วันจะมารับหนังสือหรือจะอะไรเนี่ยก็ให้ติดต่อคุณแป๋วโดยตรง
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ มาวันนี้เอาวันนี้เลย
มาวันนี้เรามาเอา ยื่นหนังสือวันนี้แล้วจะเอาหนังสือตอบรับในวันเดียวกันเนี่ยมันลำบากเพราะว่าน้องๆในสมาคมนี่ก็ยุ่งอยู่แล้ว
แต่แล้วไหนนายกจะต้อง
ครับ ไหนนายกมีภารกิจอีกบางทีมาเนี่ยไม่เจอท่านก็
ตัด ครับ
ขอความกรุณาด้วยนะครับว่าขอให้ช่วยกันยื่นหนังสือกับคุณแป๋วโดยตรงก่อนแล้วก็เขาจะนัดอีกทีหนึ่งว่าจะได้รับหนังสือวันไหนนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องมองว่าท่านนายกก็ภารกิจเยอะมาก
ใช่ เจ้าหน้าที่เราก็มีภารกิจ
นะครับเจ้าหน้าที่เราก็ทำงานกัน เป็นมือเป็นระวิงแล้วขอความกรุณาทุกท่านด้วยนะครับว่า
<laughs> นะครับ
นะฮะจะจัดงานประกวดก็ขอให้ยื่นส่งตรงโดยคุณแป๋วโดยตรงเลยนะครับผม
มาไม่ใช่ว่ามาจองวันไว้อย่างเดียวแล้วก็ลืมไปเลยไม่อะไรทีนี้ต่อไปเราจะไม่ประชาสัมพันธ์ให้
ใช่ครับนะฮะก็ถ้าจองวันปากเปล่าจะทางสมาคมนักข่าวชมรมนักข่าวพระเครื่องเนี่ย
นะครับ
จะไม่อ่านให้
จะไม่ประชาสัมพันธ์ให้อะไรให้
ตามงานประกวดไม่ ให้ประชาสัมพันธ์
เราจะประชาสัมพันธ์เฉพาะผู้ที่ได้รับ
ครับที่ส่งเอกสารโดยตรงรับเรียบร้อย
ส่งเอกสารเรียบร้อย นี่แหละครับนะฮะ
ส่งหนังสือปุ๊บอีกวันหนึ่งคุณเห็นข่าวใน Facebook แน่นอนเลยว่าของคุณถูกต้องแล้ว
ได้รับเรียบร้อยนะครับ
นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของท่านประธานท่านนายกสมาคมนักข่าว
ครับ ครับ
ก็จะไปงานประกวดต่างๆหรือจะเป็นใน
ก็จะประชา
Facebook ไลฟ์สดหรือในประชาสัมพันธ์จะ
จะประชาสัมพันธ์ให้อะไรให้ ในโอกาสต่อไป
ใช่ฮะจะประชาสัมพันธ์ให้ในโอกาสต่อไป
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับดีครับ